วันนี้ผมจะมาสอนสร้างโกเลมนะครับ อย่างแรกที่เราต้องมีคือ block of iron นะครับ วางงี้ ให้มันเป็นรูปทรงนี้ครับ แล้วก็วางให้มันมีแขน นี้ อย่างนี้ครับ แล้วก็วางหัวฟักทองครับ ได้แล้วครับ แล้วก็โกเลมเนี่ยสามารถตีซอมบี้ได้เลยนะครับ ไม่เชื่อลองดู มันเอาไว้ป้องกัน เอาลุย อ่านั่นไง สู้เลย สู้เลย เอาเป็นล้านตัว เอาเอาจัดการเลย เออโกเลม เอา เอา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 ผมก็มีอะไรให้ดูอีกอย่างครับ วิธีสร้างมนุษย์หิมะนะครับผม อย่างแรกเราต้องมีก็คือ อืม นี่ครับ สโนว์ แล้วก็หัวฟักทองครับ ที่เรามีอยู่ เอ้ย อย่างเงี้ยถูกแล้วครับ แล้วก็วางนี่ครับ มันอยู่กลางแดดไว้ครับ มันต้องอยู่ตอนมันมืดครับ มันร้อน งั้นพอผม ผมขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ต่อไปผมจะลองให้โกเลมกระโดดจากที่สูงนะครับผม ด้วยแท่นระเบิดนี่ครับ มาเริ่มกันเลย บล็อก อ้าวเชี่ย จากที่สูงดีกว่า อย่างนี้ อย่างนี้ ให้โกเลมโดดจากที่สูง จะรู้ว่ามันจะตายหรือว่ามันอึด มันจะอึดไหม มา โกเลม นายพร้อมหรือยัง เริ่มเลย โอ้ ตกไปแล้วครับ เออ ไม่ตาย โคตรเจ๋ง ดูสิครับ มันยังดิ้นอยู่เลย เฮ้ย โคตรเจ๋งอะ โกเลม ยอดเลย นายแน่มาก ต่อไปผมจะให้โกเลมโดนระเบิดคาตรงนั้นเลยนะครับ อ่ะ โกเลมตัวหนึ่ง ให้โดนระเบิด ยืนตรงแท่นระเบิดนี้ โกเลม เรารู้ว่านายทำได้ เอาละ อ่า มา เอาไอ้เชี่ยไม่เอาอย่างงี้ โอ้ เวรกรรม ตกไปตายหรือเปล่าวะ ไม่ตาย <laughs> ผิดมากเลย มา อีกทีหนึ่ง เราจะลองระเบิดหน่อย อ่า ระเบิด ตายไหม โกโก้คัน อุ้ย ตาย เหลือสองตัวเดิมอะ เฮ้ย ไม่ตายดีกว่า โอ้โคตรเจ๋ง โกเลมนายแน่มาก ฮ่าฮ่า ขอจบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ